ใหม่เจริญปุระ สี่สิบแปด ยังแซ่บเปิดตัวสาวหล่อคนรู้ใจดูแลกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีหากพูดชื่อของนักร้องสาวในยุค เก้าสิบ หลายคนคงนึกถึงชื่อของใหม่เจริญปุระได้เป็นคนแรกเพราะเสียงเธอมีความเป็นเอกลักษณ์ และเพลงของเธอก็จะลอยเข้าหัวทันทีไม่ว่าจะเป็นเพลงแพ้ใจ กลับดึกควักหัวใจ สุดฤทธิ์สุดเดชและเพลงอื่นๆอีกมากมายซึ่งแต่ละเพลงยังคงอยู่ในใจของใครหลายๆคน เธอเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีมาตอนนี้ก็ สามสิบสาม ปีแล้วที่เธออยู่ในวงการนี้แต่ความฮอต ความดังยังไม่ลดละไม่ว่าจะไปงานไหนมีคอนเสิร์ตที่ใดก็ยังไม่กลุ่มแฟนคลับคอยติดตามอย่างเหนียวแน่น ล่าสุดได้มีโอกาสนั่งสัมภาษณ์พูดคุยกับใหม่เจริญปุระอย่างเป็นกันเอง โดยเธอได้เล่าถึงการทำงานทุกวันนี้แม้จะไม่ค่อยเห็นหน้าตามสื่อต่างๆแต่เธอก็ยังมีงานเข้ามาไม่ขาด อีกทั้งยังบอกถึงวิธีการวางตัวในวงการบันเทิงทำอย่างไรให้เป็นที่รักของทุกคนจนถึงวันนี้ รวมถึงเรื่องหัวใจของเธอด้วยซึ่งเธอไม่ค่อยได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อน อีเวนต์จะน้อยค่ะแต่ละครก็มีการคุยคุย กันอยู่ค่ะเดี๋ยวยังไงก็คงมีการเชิญนักข่าวทั่วประเทศมาร่วมงานค่ะ แฟนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเราทางหน้าจอ มีคิดถึงบ้างไหมถ้าตามหน้าจอก็จะเหมือนว่าเราหายไปแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นแฟนคลับแล้วตามพี่ใหม่จริงๆก็จะรู้ว่าต้องไปตามที่ไหนใหม่เจริญปุระตามเพจใน ไอ จี ใน เฟซบุ๊ก ก็จะเห็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเลยดูเหมือนกับว่าเราไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าคนที่เขาก็เป็นแฟนคลับเรา แต่อาจจะไม่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของเราก็จะคิดว่าไปไหนออกนอกวงการแล้วเหรอแต่เราก็มีงานแน่นตลอด แน่นค่ะแต่ก็ไม่ได้แน่นเหมือนสมัยก่อนที่อึกกระทึกครึกโครมแต่ว่ามันจะเป็นงานใหญ่ๆเป้งเป้งปังปัง ซึ่งพอพี่ใหม่มีงานวันนี้หนึ่งงานก็จะเว้นวรรคไปละเพื่อจะไปพักผ่อนตัวเองดูแลตัวเอง เตรียมไปลุยงานชิ้นใหม่ต่อไปมันจะไม่ได้เป็นแบบสมัยก่อนแล้วที่วิ่งวันละ สามถึงห้า งาน อันนั้นทำให้เราดูอิดโรยเดี๋ยวนี้กลับมาดูแลสุขภาพซะส่วนใหญ่มันก็จะมีเรื่องราวส่วนตัว งานส่วนตัวคือน้ำแร่และครีมพี่ใหม่เป็นพนักงานบริษัทที่กินเงินเดือนด้วยเป็น brand ambassador ด้วย ก็จะดูแลด้านการตลาดชีวิตเราก็จะไม่นิ่งมีงานตลอดค่ะจะมีนิ่งก็คือเวลาพี่ใหม่ไปต่างประเทศ ไปเที่ยวหรือว่าไปอะไรเราก็อยากจะ fit and firm มีความสุขให้อาหารให้วิตามินหัวใจหน่อย บางทีเห็นอย่างนี้มันดูไม่เหนื่อยแต่เราทำงานตรงนี้มาสามสิบปีแล้วนะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า ทำยังไงให้ตัวเองรู้สึกสดใสเราต้องดูแลทั้งในและนอกวงการเราก็ต้องอยู่กับตัวเราเองตลอดไปเนอะ ที่ผ่านมารับงานวันละสามงานมาตอนนี้เราตั้งใจลดงานเพราะอะไรเพราะเราทำมาเยอะแล้ว และอีกอย่างหนึ่งค่าตัวเราอาจแพงนิดนึงพี่ใหม่ก็รู้สึกว่าถ้ามีงานปังจริงๆก็จะรับเลย แต่งานเราก็ไม่ได้น้อยลงขนาดนั้นนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานบิ๊กๆหมดเลยอย่างเวลาพี่ใหม่ทำงานตลอด แต่คนมาถามว่าเราหายไปไหนจะรู้สึกยังไงก็จะให้ไปตามตรงนี้เลยแล้วหนูจะรู้ว่าพี่หยุดหรือเปล่า คือเราทำงานเยอะจนเพื่อนๆบอกให้พักบ้างเถอะเราค่อนข้างเลือกงานด้วยเหมือนกันนะบางทีก็จะมีงานผับ ถ้าเขาค่อนข้างสู้ราคาเราไหวก็เราก็โอเคอย่างราคาค่าตัวเรานี้ไม่ใช่เพิ่งขึ้นนะแต่เราอัพมาแล้ว สิบห้าปีตอนแรกก็จะมีคนทักว่าแพงไปไหมแต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่หนูหายใจไม่ออกเวลาไปผับมันควันเยอะ บางทีมันดึกเที่ยงคืนตีหนึ่งด้วยเขาก็บอกว่าถ้าอัพเยอะเดี๋ยวงานน้อยลงนะปรากฏว่างานกลับมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เขาสู้ราคาเราเราก็รู้สึกดีกลับมาตั้งสติว่าบางทีเราจะไม่ได้เอาสตางค์แต่เราอยากสกรีนงาน ไม่ใช่แบบหัวกระเจิงเราก็เลยขอใช้สูตรเพื่อนว่าถ้าเร่งมากก็ไม่ไปไม่ไหว อาจจะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องยิ่งดูแลตัวเองและดูแลแฟนคลับของเราเพราะแฟนคลับเราก็จะโตไปกับเรา บางมีคนใหม่ๆเข้ามาเป็นเด็กยังเล็กชั้นประถมมัธยมพอเขามากับแม่ครั้งสองครั้งแล้วแม่ไว้ใจเรา ก็จะปล่อยลูกให้กับเราเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะทำให้เขาไม่ผิดหวังพาเขาไปในทิศทางที่ดี ถ้าไปร้องเพลงที่ผับก็อย่าตามมานะไม่ต้องไปหาพี่หรอกบางคนก็จะเรียนจบปริญญา แล้วจะพาชุดครุยมาถ่ายรูปกับเราเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจที่อย่างน้อยที่หากย้อนไปเมื่อยี่สิบปี เราก็ไม่ได้พาลูกเขาไปเตลิดเปิดเปิงที่ไหนนักร้องรุ่นเราอะไรที่ทำให้ยังอยู่ในใจทุกคนพี่ใหม่ว่า ข้อแรกต้องเป็นเพลงที่ยังติดอยู่ในหัวเขาพี่ใหม่ทำเพลงใหม่มาหลากหลายเพลงเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเอามา cover หรือ tribute หรือแต่งใหม่เลยแต่สุดท้ายเพลงเก่าๆก็ยังอยู่ในใจเขา เราก็จะรู้สึกว่าแต่งไปเพื่อพอแต่งใหม่คนก็ยังจะชอบแบบเดิมแต่ก็โอเคเพื่อเป็นสีสัน ที่เหลือใหม่คิดว่าเป็นการวางตัวการไม่ลืมตัวการดูแลคุณค่าของงานพัฒนาตัวเอง ต้องขอบคุณคุณแม่ที่สอนมาตลอดว่าแกอยู่วงการนี้แกอย่ามาลืมตัวนะถ้าแกลืมตัวจบทันที เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนชิปที่ฝังลงไปบอกว่ารู้แล้วแล้วต้องกราบขอบพระคุณที่สอนทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ว่าจะวันไหนที่เราโด่งดังคนตามเราไปเยอะเราภูมิใจไม่ใช่เราพยองเราต้องดูแลตัวเองด้วยดูแลงาน เพราะตัวเราคือสินค้าอันหนึ่งที่มีหัวใจและที่เขารักด้วยแฟนคลับรักเราค่อนข้างทะลุผลงานแล้ว เขารักเราที่หัวใจเพราะฉะนั้นเราอย่าไม่ดีต่อเขาต้องซื่อสัตย์กับงานกับตัวเองและกับเขาค่ะ ถ้าต่อไปเราอยากมีช่องส่วนตัวอยากเฟดออกจากตรงนี้ก็บอกเขาตลอดแต่เห็นพี่ใหม่พูดมาแปดปีแล้ว ก็คือเราลาเขาทุกปีนะมันก็เหมือนเป็นการค่อยๆเชนตัวเองแฟนคลับเองเขาก็ได้มีชีวิตของเขามันกลายเป็นครอบครัวมากกว่ายังไปมาหาสู่กัน ให้น้องภูมิใจในความสำเร็จของเราชื่นชอบเรามันเป็นความสำเร็จในก้าวแรก คือมาอยู่ด้วยกันจนรู้หมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรคือเขารู้ของเขาเองเข้าใจรู้เขารู้เรา แม้เราจะยังไม่มีเพลงใหม่มาให้เขาแต่เราก็ยังมีสื่อออนไลน์ให้เขาได้เห็นมองตัวเองในอนาคตไว้ว่ายังไง คือจริงๆเนี่ยตั้งใจจะเฟดตัวเองมากกว่าแปดปีด้วยซ้ำไปมุมมองเราเป็นอีกแบบหนึ่งนะตอนนั้น เรามองว่าต้องอยู่อย่างฟู่ฟ้าตลอดเวลาหรือเปล่าต้องดังตลอดเวลาหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเรามองดารารุ่นใหญ่หลายคนมากที่อายุเยอะแล้วแต่เขาก็ยังรักการร้องเพลงแล้วคุณยังรักอยู่หรือเปล่า มีคนต้อนรับไหมถ้ามันมีและมันสร้างความสมดุลกันได้ก็พบกันตรงนั้นแต่ถ้ายังอยากร้องแต่ไม่มีใครจ้าง ก็ไปเถอะใหม่เป็นคนไม่ชอบหลอกตัวเองคือเธอไม่ได้อย่ารับว่าเธอได้อย่าหลอกตัวเองเลยดีกว่า แล้วมันจะทำได้ไม่นานพี่ใหม่จะคิดแค่ว่าเราทำไหมเราเป็นคนชอบทำงานถ้าเราไม่ได้ทำตรงนี้แล้ว แต่มีคนเชิญไปร้องเพลงเพื่อเป็นเกียรติแล้วมีคนต้อนรับเราก็โอเคแล้ว แล้วงานนี้มันอยู่กับใหม่มาค่อนชีวิตงานแสดงงานเพลงเพราะฉะนั้นมันมีพระคุณกับใหม่มาก ใหม่คงทิ้งเขาและสะบัดก้นไปไม่ได้หรอกเคยบอกไว้เสมอว่าเราอย่าคิดว่าตัวเองดัง แล้วทำตัวสวยฟู่ฟ้าไปวันๆควรดูแลผู้มีพระคุณควรดูแลผู้อยู่เบื้องหลังและคนข้างหน้าด้วย คนที่ให้งานให้โอกาสคุณคุณได้ตอบกลับเขาไหมดูแลเขาดีแค่ไหนแล้วคุณเป็นคนดีจริงไหม ดังในด้านที่ดีมันดีนะดีกว่าไปดังแค่ฟรุงฟริ่งไปวันๆเพราะพี่ใหม่ยึดมั่นในตรงนี้จริงๆนะ เห็นเป็นคนสมัยใหม่แต่ก็เป็นคนหัวโบราณด้วยโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเราต้องปรับตัว แต่เราไม่ต้องไปเป็นขนาดนั้นหาตัวเองให้เจอแล้วยึดมั่นในสิ่งที่เราเลือกมาแล้วให้มันอยู่ในตัวเรา อย่าให้ไปจากเรานะตอนนี้ชีวิตเราแฮปปี้มากอย่าใช้คำว่ามากเลยตอนเช้าเราอาจยิ้ม แต่ตกเย็นมาเราอาจร้องไห้ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนแค่มีคนมาเมตตาเอ็นดูมันก็ดีแล้ว ทำทุกวันให้มันดีเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอเรื่องราวอะไรร้ายๆมันเจอได้ทุกวันได้ตลอดเวลาแล้ว เราคือมนุษย์เพราะฉะนั้นอย่ากระหยิ่มยิ้มย่องพองขนมันไม่ใช่อะไรก็เกิดขึ้นได้เอาน้อยแต่พองาม บางทีก็ยังเคยแอบกลัวนะว่าใครจะมาเอาความสุขฉันไปหรือเปล่าคนที่มาดูแลหัวใจก็เป็นผู้จัดการใหม่นะคะ ดูแลกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีเขาเป็นรุ่นน้องพี่ใหม่ หก ปีค่ะก็คือตอนแรกรู้จักกันมาตั้งแต่เขายังไม่จบปริญญาตรี เขาก็เป็นเพื่อนรักใหม่คนหนึ่งก็รักกันแน่นแฟ้นแบบว่าคนนี้เขาบอกว่าจะตายแทนพี่ได้นะ ก็จะรอดูหัวเราะดูแลกันมากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วเขารับหน้าที่ดูแลน้ำแร่ใหม่ดูแลผลิตภัณฑ์ใหม่ดูแลชีวิตใหม่ บางทีก็ดูแลไปถึงลูกสุนัขคุณแม่หาหยูกยาดูแลบ้านคือเขาดูยันสากกระเบือยันเรือรบ ชนิดที่ว่ามีน้ำใสใจจริงและเป็นคนดีจริงๆเราไม่ต้องพิสูจน์กันเพราะเราเห็นมาตั้งแต่น้องยังเล็ก จนวันนี้เขาจบปริญญาโทจนจะต่อปริญญาเอกเรียกว่าเขาประสบความสำเร็จของเขา และในขณะเดียวกันเราก็กล้าให้เขาดูเงินเราด้วยเพราะเราไว้ใจเขาแต่เราก็แอบดูอยู่หัวเราะ เหมือนเขาอ่านใจเราออกด้วยนะเป็นคนที่มองตาก็รู้ใจเหมือนเรากำลังคิดอย่างนี้แต่เขาก็พูดออกมาก่อน เราก็งงทำไมถึงรู้เขาดูแลชีวิตเราเหมือนเป็นคู่ชีวิตเลยได้ไหมอืมพี่ใหม่คิดว่าเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนแท้คนหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วจะเป็นอะไรใดๆเพื่อนแท้สำคัญเพราะมันเป็นพื้นฐาน เป็นรากแก้วที่สำคัญของชีวิตใหม่ว่าเพื่อนแท้หายากโดยเฉพาะยุคนี้ก็คือเพื่อนกินเพื่อนนอน เพื่อนเที่ยวเพื่อนอะไรมันมีหมดแต่ใหม่อาจจะอยู่โรงเรียนแต่ย้ายโรงเรียนบ่อย เพราะฉะนั้นเพื่อนมันก็มีนะแต่เขาแต่งงานกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีอยู่คนสองคนสามคนเนี่ย ที่มาครั้งใดก็อยู่ใหม่ว่าหายากรักษาเขาให้ดีดีกว่าที่เขาบอกว่าตายแทนกันได้ อันนี้มันต้องพิเศษมากๆเลยหรือเปล่าใหม่ชอบพูดว่าถ้าใหม่ตายยังไงก็ฝากให้ทำนั่นทำนี่ด้วยเขาก็บอกว่า ไม่ชอบชอบอย่าพูดพูดถ้าใหม่ตายยังไงเดี๋ยวเขาก็ตายตามคือเขาก็เป็นคนดีเป็นคนชอบอุปมาอุปไมย อย่างเวลาเราอัพรูปคู่คนก็มาแซวความสวีทน่ารักบางทีเราไม่ลงรูปก็เหมือนเราบ้าถ่ายรูปคนเดียวหรือเปล่า เขาเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปนะพี่ใหม่ก็จะชอบเล่นเซลฟี่พอถ่ายจริงๆก็ไม่ได้ลง เพราะว่าด้วยความเหมาะสมอะไรต่างๆด้วยอีกอย่างแกสำอางแกพะวงกลัวไม่สวยนั่นนี่ แต่ว่าพอสุดท้ายพอเราลงคนก็จะเริ่มมาแซวทำไมหวานจังเขาก็จะถือมาก เลยรู้สึกว่าไม่ต้องถ่ายด้วยกันดีกว่าคุณนิดเป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวและกัลยาณมิตรที่ดี ถ้าคนจะบอกว่าเป็นแฟนพี่ใหม่หรือเปล่าเราโอเคกับคำนี้ไหมไม่เพราะว่าหนึ่งอาจจะด้วยดวงชะตาด้วย สองพี่ใหม่ค่อนข้างไม่ด้วยเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงต้องห้ามเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีแฟนดีกว่าไม่อยากมีใครที่มาเป็นแฟนเมื่อเร็วๆนี้ไปดูดวงมาก พระท่านก็ทักว่าเราต้องแต่งงานเราก็บอกว่าไม่เอาไม่แต่งได้ไหมคือธรรมดาพระหลายท่านเคยทักว่า เราไม่ต้องแต่งงานห้ามมีแฟนห้ามมีคู่ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามเราต้องอยู่คนเดียวแบบแมนแมน ถ้าเกิดจะมีเพื่อนเป็นเพื่อนกันเลยดีกว่าอย่ามาเป็นแฟนพอเป็นแฟนมันจะไม่ดีตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะ แต่พอหลายๆคนพูดเราก็เริ่มคิดจริงสมัยเด็กๆเราก็คิดมากเนอะมาตอนนี้ไม่คิดมากแล้ว ก็ต้องเริ่มเข้าใจค่ะมันเป็นอย่างนี้หลายๆครั้งแล้วบางทีเราเจอคนรักที่ดีๆมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเลิกกันไปแสดงว่าถ้าพี่ใหม่มีความรักดีๆก็ขอให้อยู่กันไปแบบนี้ ไม่ต้องระบุสถานะใช่เป็นเพื่อนเป็นอะไรดีกว่าอีกอย่างเราเลยจุดนั้นมาแล้วด้วยตัวเขาโอเคไหม กับการอยู่ตรงนี้โอเคค่ะเขาเป็นคนที่เข้าใจในตัวใหม่และเข้าใจในชีวิตใหม่จริงใจ เข้าใจเรามากพอสมควรเป็นคนที่รักเรา love me love my dog จริงๆเขาไม่ได้คิดอะไร แกเคยหาแฟนให้พี่ใหม่ด้วยแต่พี่บอกไม่เอาแล้วเราไม่ต้องการแฟนแล้ว คือเราคบกันแบบที่ไม่ได้มาคิดว่าจะต้องจีจะอะไรกันหมายว่าตรงนั้นมันเป็นของฉาบกันไว้ไง อันนี้เป็นของแท้ที่มีเคลือบแล้วพอมันละลายมันก็จะมองเห็นข้างในเราดูไว้ใจเขามากๆก็ค่อนข้างไว้ใจ ใช้คำว่าวางใจดีกว่าเป็นคนที่เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตเลยได้ไหมก็ใหม่ไม่กล้าพูดอะไรอย่างนี้ เพราะชีวิตไม่มีความแน่นอนแต่กับคนนี้ที่เรากล้าพูดว่าเขาเป็นคนดีดูแลเราดี ถ้าให้เทียบเป็นอวัยวะของเราจะให้เป็นอะไรเป็นหูเป็นตาให้เราแล้วกันค่ะก็คือเขาดูแลเราดีจริงๆสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณมากๆก็คือแบบว่าแต่ก่อนจะมีคนมีความรู้สึกเข้าไม่ถึงเรา เราหยิ่งหรือเปล่า หรือบ้างก็จะแบบใหม่อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าเขาจะพยายามทลายเราจริงๆให้รู้จักตัวตนเราจริงๆคนก็พูดกันไปเขาก็จะทลายอะด้วยวิธีของเขาให้คนรู้สึกว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น และก็ดูแลเราดีมากเหมือนแกเป็นหมอดูเลยว่าคนนี้อย่าเข้ามาใกล้เราเลยนะ เหมือนช่วยสกรีนคนให้เรา เราก็ไม่ได้แบบบ้าบอตามนะเหมือนเขามีเซนส์เราดูเหมือนเป็นคนที่เก่งกว่าเขา แต่บางทีเราก็มีจุดด้อยจุดบอดพอเรามีคนที่แบบเป็นตาที่สามว่าอันนี้ไม่เหมาะอันนี้โป๊อย่าทำเลย หรือให้จัดเต็มเลย